สวัสดีครับ สาระ1000คลิปมีคอมเมนต์เข้ามาถาม เวฟร้อยนะครับเวฟร้อยอันนี้คือเวฟ100เอสนะครับ คันที่แล้วครับที่ลูกสูบติดก้านนะครับ ตอนนี้กำลังจะ ดำเนินการ เรื่องไฟฟ้านะครับ มีการต่อตรงแบบนี้กุญแจหายอะไรเละไปหมดนะครับน็อตขาดคา นะครับ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าปลั๊ก คอมเมนต์บอกว่าปลั๊กสีน้ำตาลนี้มีสายไหนไปไหนยังไงก็ จะรวมทุกสายเลยก็แล้วกันทุกปลั๊กเลยก็แล้วกันนะครับ เอาแค่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้ารถนะครับ สีไหนคืออะไรยังไงนะครับ โดนตัดสเละเลยนะครับ อันนี้ปลั๊กกุญแจนะครับกุญแจมี2ปลั๊กเห็นไหมครับ นี่ ปลั๊กแรกนะครับปลั๊กแรกมีสีดำกับสีแดง <coughs> ก็คือเมนนะครับไฟเมน เอาละครับตั้งกล้องนะครับเอาจ่อๆเลยนะครับ ปลั๊กกุญแจนะครับ สีแดงกับสีดำหมายความว่า สีแดงนะครับ มาจากเมน แบตเตอรี่นะครับผ่านฟิวส์ผ่านกระบวนการ ใน U-box แบตเตอรี่อยู่ใน U-box นะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับวิ่งขึ้นมานี่นะครับสายที่ มัดสายไฟที่มาจาก ส่วนหลังรถนะครับ เอากุญแจก่อนนะครับ Honda นะครับ Honda Wave 100นะครับ มาแดงปุ๊บเปิดกุญแจปุ๊บนะครับสวิตช์กุญแจคำว่าสวิตช์นะครับสวิตช์ แต่ใช้กุญแจเปิดนะครับเพราะสวิตช์ธรรมดาใครๆก็เปิดได้ก็เลยต้องทำกุญแจนะครับต้องอธิบายละเอียดขนาดนั้นนะครับ พอเปิดกุญแจปุ๊บทำให้ สะพานไฟนะครับ ข้ามไปสีดำนะครับเป็นเมนไปเลี้ยงทั้งคันนะครับเวฟร้อย ก็เหมือนกับโนวาอายุเขาใกล้เคียงกันนะครับ วิศวกรไฟฟ้าก็ออกแบบอยู่ประมาณนี้นะครับยังไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ แต่ที่เริ่มจะซับซ้อนก็คือ มีอีกปลั๊กหนึ่งนะครับ เพื่อจะดักการต่อตรง แม้สมัยนั้นขโมยเยอะนะครับรถเวฟนี่หายแบบ หายจริงๆเลยนะครับหายแบบ น่ากลัวเลยนะครับเวฟร้อยนะครับ ปลั๊กนี้เดินถึงแม้จะโดนตัดไปก็จะอธิบายนะครับสีสาย ผมถอดปลั๊ก นะครับ สายไฟที่โดนถอดไปนะโดนตัดไปนะครับ ปลั๊กนี้ก็จะใช้สวิตช์กุญแจร่วมนะครับก็คือ มี เอาปลั๊กนี้นะครับครบสายครบนะครับ ดำขาว เขียว แล้วก็ดำแดง ดำแดง2เส้นนะครับ ดำแดง2เส้นต่อเข้าสวิตช์กุญแจนะครับ เมื่อเปิดกุญแจออนนะครับ ก็จะทำให้ ดำแดงนี่นะครับต่อหากันนะครับ สีเขียวกับดำขาวนะครับ จากกันนะครับ ดำขาวคือ สายที่มาจากกล่อง CDI นะครับ ดำแดงเหมือนกันนะครับ เป็นสายที่มาจาก คอยสตาร์ทนะครับ ไม่ได้มาจากกล่องนะครับมาจากคอยสตาร์ทก่อนมาที่กุญแจก่อน พอเปิด on ปุ๊บถึงจะวิ่งลงไปที่กล่อง CDI นะครับ ดำแดงนะครับเขียวนี่เป็น ground นะครับ ground ก็คือต่อไว้ ก็คือเวลาปิดกุญแจ off นะครับ ก็จะทำให้สายสีดำขาวนี่นะครับที่มาจากกล่อง CDI ลง ground ทำให้กล่อง CDI หยุดทำงานไฟไม่ออกหัวเทียนเครื่องยนต์ดับนั่นเองนะครับ ดำแดง ย้ำหน่อยครับดำแดง <coughs> มาจากคอยสตาร์ทนะครับ ต้องเปิดกุญแจก่อนถึงจะวกกลับไป ที่กล่องนะครับ จากคอยสตาร์ทไม่ต่อเข้ากล่องโดยตรงนะครับต้องมาผ่านกุญแจก่อน เวลาจะต่อตรงนี่ ถอดปลั๊ก เฉยๆนี่ไม่ได้นะครับก็ต้องมาต่อ เหมือนนี่เหมือนที่น่าจะช่างเขาต่อแบบมาง่ายไว้นะครับนี่ครับดำแดง ต้องต่อกันแบบนี้ พอจะสตาร์ทเครื่องก็เอามือพันนะไฟจะคอยสตาร์ท 30-40 โวลต์ดูดนะครับ แต่ไม่ถึงตายนะครับดูดพอร้องนะครับ นี่ครับ ผมก็จะทำยังไงในเมื่อกุญแจไม่มี ค่าซ่อมก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ผมก็จะต่อแบบสวิตช์ธรรมดาให้นะครับตัวนี้ ไฟสัญญาณไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่ารถพังเยอะเหลือเกินนะครับ ถ้าจะทำให้ครบนี่ก็เหมือนกับซื้อใหม่เลยนะครับ เข้าใจนะครับปลั๊กกุญแจผ่านไป2ปลั๊กแล้วนะครับ พอถอดออกจากกันก็เป็น สีปลั๊กนะครับสายสีมัน สายมันสวมกันไม่ได้อยู่แล้วครับปลั๊ก ต่อไปอีก2ปลั๊กที่เหลือที่คอมเมนต์ถามนะครับปลั๊กสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลมีอะไรมั่ง ไม่ต้องถอดก็ได้ครับ สีน้ำตาลนี้เป็น รวมกันนะครับ รวมกันมีอะไรมั่ง โอ้คอมเมนต์ถามมาอย่างนี้ตอบไม่ถูกเลยมันสีมันสายมันเยอะนะครับก็1 2 3 4เป็นสายไฟเกียร์ซะ รถรุ่นนี้มี4เกียร์ก็คือ5เส้นนะครับ ทีนี้สีสายไหนเกียร์ไหนเนี่ยคุณไม่ต้องไปจำนะครับ หากมีปัญหาก็ส่วนมากก็ สวิตช์ไฟเกียร์ว่างนะครับ สวิตช์ไฟเกียร์ว่างมีปัญหา หลอดขาดนะครับ ก็ เมนอีกเส้นหนึ่งคือดำนี่นะครับเมน ไฟเมนก็จะมาเลี้ยงปลั๊กนี้แล้วก็วิ่งไป ผ่านหลอดนะครับ ผ่านหลอดไฟเกียร์ทุกเกียร์นะครับ แล้ววิ่งไปรอลงกาวที่กระปุก สวิตช์ไฟเกียร์ว่างนะครับอยู่ที่ข้างๆสเตอร์หน้านะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับสวิตช์ไฟเกียร์ว่าง เดี๋ยว ก็มีแค่นี้นะครับ5เส้นกับเกียร์ว่างนะครับรถมี4เกียร์ สายที่เหลือ สายอะไรสีชมพูไปไหน นะครับ สายที่เหลือ น่าจะเป็น บางทีมันเยอะนะครับ ดูไปดูมางงเลยนะครับตัวผมก็ยังงงเลยนะครับก็สรุปว่า ปลั๊กสีน้ำตาลนี้เป็นไฟเกียร์นะครับมีเมนสีดำนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ มีเขียวเป็นกราวเส้นหนึ่ง สองเส้นแล้วบวกเกียร์อีก5เส้นนะครับ ก็เป็น7อีกเส้นหนึ่งสีเหลืองก็เป็นไฟ หรี่นะครับไฟหรี่ไม้นะครับ นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะยกกล้องไปดูที่หน้าปัดอีกทีหนึ่งนะครับมาดูปลั๊กนี้นะครับ ปลั๊กนี้ก็ เป็น เมนดำเส้นหนึ่งนะครับ ไฟบวกแบตเตอรี่ที่ผ่านแผ่นชาร์จแบตเตอรี่เสื่อมก็จะ จากแผ่นชาร์จมาก็จะยัง เปิดกุญแจปุ๊บจากแดงก็กลายเป็นดำจำได้ไหมครับก็คือเมนดำ น้ำเงินเหลืองนี่เป็น มีน้ำเงินเหลืองเป็นเกบอกน้ำมันนะครับ ไฟเกบอกน้ำมัน แล้วก็ สีส้มนะครับไฟเลี้ยวนะครับ ส้มซ้ายฟ้าฟ้าขวาสีฟ้าคือเส้นนี้นะครับ สีมันก็อาจจะซีดไปแล้วนะครับ คือ บางทีเราไม่ต้องมาจำขนาดนี้นะครับไปดู ต้นเหตุต้นสายปลายเหตุที่มันมีปัญหาเป็นจุดๆไปนะครับเดี๋ยวไปดู ที่ เรือนไมล์นะครับมันก็จะแยกสีไป นะครับ อันนี้แตรนะครับแตรสี สีเขียวอ่อนนะครับ เขียวอ่อนไม่มีคาดนะครับถ้าเกียร์ว่าง ก็เขียวอ่อนเหมือนกัน เขียวอ่อนคาดอะไรครับเกียร์ว่าง เขียวอ่อนคาดแดงนะครับเกียร์ว่าง <coughs> นี่เส้นนี้นะครับ เขียวอ่อนเฉยๆนี่เป็นแตรนะครับเขียวคือกราวนะครับ Honda นี่ สายที่โดนถอดนะครับเมื่อกี้บอกว่า เกวัดน้ำมันเนี่ยมันมีสายอะไรมั่งก็คือสายที่ลากมาจาก ถังน้ำมันนะครับ มาจากลูกลอยนะครับแล้วมา ผ่านอุปกรณ์ที่อยู่ ชุดเรือนไมล์นะครับ อยู่ใต้เรือนไมล์แล้วนะครับก็ไปฉายส่องให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ เรือนไมล์โดนถอดน็อตออกพอดีเลยนะครับ เส้นนี้ นี่ครับ คันเข้าตรงไหนที่อยู่ใต้เรือนไมล์ก็จะมี โค้ดสีสายบอกเรียบร้อยนะครับ ไม่มีผิดนะครับอันนี้ฟ้าคาดขาว อย่างนี้นะครับอันนี้สีดำขาวดำเหลืองหรือดำขาวอย่างนี้นะครับดำ มันดำล้วนนะครับ ตัวนี้เหลือง ดูยากนะครับไฟฉายส่อง มันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าอยู่ใต้เรือนไมล์ก็จะมีโค้ด รหัสสีบอกอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับไฟเกียร์ นี้สีชมพูเกียร์อะไร อย่างนี้นะครับมาดูที่หลอดแล้วก็ ขึ้นไปมองข้างบนอย่างนี้นะครับเกียร์สี่เกียร์สี่อันนี้เกียร์สี่ตรงนี้ เกียร์สี่สีอะไรครับ เขียวคาดดำ แบบนี้เวลาเช็คเป็น เกียร์ไปนะครับดูไม่ต้องไปจำสีสายมากมายจำแต่หลักๆก็คือ สายเมนนะครับหรือทำบ่อยๆก็จะเกิดความชำนาญนะครับ อันนี้ไฟเกียร์อะไร บางที สีสายไฟมันซีดมันเก่ามันตามสภาพ นะครับ หลอดทุกหลอดสลับกันได้นะครับวัดเท่ากัน เช็คหลอดขาดไม่ขาดนะครับไม่ต้องไปวัดนะครับมันคงไม่ขาดพร้อมกัน 4-5 หลอดนะครับ รีเลย์ไฟเลี้ยวสีอะไร เดี๋ยวถอดให้ดูเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ ตามสีสายขึ้นมามันก็จะ เหมือนมันจะยากนะครับเหมือนจะเยอะแต่ไม่มีอะไรนะครับ ที่ เรือนไม้เสื้อเรือนไม้ตัวล่างนะครับก็จะมีโค้ดสีนะครับ พิมพ์ อยู่แล้วนะครับ ว่าสีไหนเสียบไหน ยังไงนะครับยกตัวอย่างเอาชัดๆหน่อย เกน้ำมันนะครับที่โดนถอดไปนะครับ นี่นะครับเจน้ำมันน้ำเงิน เหลืองหรือสีอะไรเขาก็จะมีพิมพ์เป็น โค้ดภาษาอังกฤษนะครับ มองเห็นไหม นี่นะครับตัวอักษร มีทุกช่องนะครับอันนี้ก็ นี่ก็มี อันนี้ไฟเลี้ยวก็ สัญญาณไฟเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวผมเช็ดให้ดูก่อนนะครับเช็ดก่อน นี่นะครับ ก็จะมีอักษรย่อภาษาอังกฤษนะครับ ตรงไหน L W เห็นไหมครับ L W Y W นะครับ L W น่าจะเป็นน้ำเงินขาวนะครับY W ก็เหลืองขาวอย่างนี้นะครับ เหลือง Y ก็ yellow นะครับ คุณต้องเข้าใจภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ตัวย่อนะครับ B ช่องแรก B เล็บดำเลยนะครับเล็บดำเล็บช่างดำ B black นะครับ LW น้ำเงินขาว YW เหลืองขาวอย่างนี้นะครับเสียบให้ถูก จุดมีน็อตยาวๆนะครับขันใส่เรือนไม้ โดนเละหมดแล้วนะครับ ตรง อย่างอื่นล่ะไฟเลี้ยว หลอดไฟเกียร์นะครับหลอดไฟเกียร์ อันนี้ Y R ก็คือ yellow red นะครับเหลืองแดงนะครับ ดำน้ำเงิน B L อย่างนี้นะครับ มันก็จะโดน วิศวกรเขาออกแบบมาเขาให้ลงฉีดพลาสติกนะครับฉีดเรามีโค้ดอะไรเรียบร้อยนะครับไม่ผิดแน่นอนนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้เพื่อ ให้ง่ายต่อการ service และก็การประกอบในลายผลิตนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ไม่ดูก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ เห็นไหมครับนี่ เหลืองแดงเหลืองแดงก็คือเหลืองเยอะกว่าแดงเหลืองค่าแดงแล้วก็มาดูช่อง นี่ครับ yellow red นะครับช่องนี้ เหลืองแดงแล้วก็เสียบเข้าไป มันเป็นไฟอะไรก็หงายขึ้นมาดูปุ๊บ มันตรงช่องกับ เกียร์หนึ่งนะครับ 1 1 2 3 4ใช่ไหมครับเกียร์สี่ เกียร์ว่างอยู่ด้านนี้ เกียร์ว่างอยู่ด้านนี้เกียร์ว่างสีอะไร มันก็จะมีโค้ดบอกเอาผ้าเช็ดออกนะครับ ช่องนี้เกียร์ว่างนะครับอย่างนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ยากนะครับปลั๊กนี้เขาต่อขึ้นมาก็คือ ต่อไปลงกราวที่ กระปุกเกียร์นะครับ ต่อเข้ากับสาย ด้านนี้คือสาย ที่มาอ้อมมา จาก จุดต่างๆนะครับก็วิ่งลงไป นะครับ สวิตช์ไฟเกียร์ว่างอยู่ตรงสเตอร์หน้าตรงนี้ถอดได้ไม่ต้อง มี O-ring กันน้ำมันเฉยๆนะครับถอด เปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนไม่ยาก กล่องซีไดอยู่ตรงนี้นะครับ ดำแดงดำแดงที่ขึ้นมาจากเครื่องนะครับคอยสตาร์ทนะครับ วิ่งไปเลยวิ่งไปข้างบนก่อน ออกแบบมาแบบนี้นะครับไปที่สวิตช์กุญแจแล้วก็วกกลับมา วกกลับมาหากล่องนะครับ เพื่อให้การต่อตรงยากยิ่งขึ้นนะครับ สมัยนั้นนะครับ ประมาณนี้ครับไฟดูบ่อยๆนะครับ แล้วก็ทำเองนะครับ ก็จะเกิดทักษะนะครับ แตกฉานอันนี้รีเลย์ไฟเลี้ยวสีเทาเห็นไหมครับ ดำเมนนะครับเมนไปกุญแจจากแดงกลายเป็นดำนะครับเมน มารีเลย์ไฟเลี้ยว ออกนะครับออกเป็นเทา ออกเป็นเทาแล้วก็หายเข้าไปในสายชุดสายไฟก็จะไปโผล่ที่ สวิตช์นะครับสวิตช์ไฟเลี้ยวเห็นไหมครับ ส้มซ้ายฟ้าขวานะครับไฟเลี้ยวก็ต้องโยกนะครับ แบบนี้ไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับ ไฟฟ้าในมอเตอร์ไซค์ไม่ยากนะครับ ค่ายอื่นก็จะ กำหนดสีแตกต่างกันไปแล้วแต่วิศวกรนะครับ เขาก็เอาสีอื่นหรือสีจะเหมือนกันเป็นบางจุดก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ คอมเมนต์ สรุปว่าปลั๊กสีน้ำตาลคือ ไฟ สายไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ ที่ขึ้นมาจาก สวิตช์ไฟเกียร์ว่างนะครับ รถมี4เกียร์ก็ต้องมีเกียร์ว่างอีกเส้นหนึ่งก็เป็น5เส้นนะครับรอลง ground มาลง ground ที่นี่นะครับลง ground ที่กระปุกเกียร์ ข้างในเครื่องก็จะมีแผ่นทองแดงทองเหลืองนะครับ ในเครื่องมีแผ่นทองเหลืองแตะลง ground นะครับ ครบวงจรหลอด ไฟหน้าปัด ก็จะติดนั่นเองนะครับถ้าหลอดไม่ขาดนะครับหลอดนี่ครับหลอดเสียบนะครับ สลับกันได้ทุกหลอดนะครับขนาดเท่ากัน1 จุด ขนาดหลอดเท่าไหร่ 1.5 วัตต์หรือเท่าไหร่เนี่ยครับ เห็นไหมครับหลอดเท่ากัน ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ ก็สาระพันคลิปก็จะเน้นระบบไฟเพราะว่า ไฟฟ้านี่ เราคิดว่ามันยากก่อนเราก็ไม่ไปไหนนะครับก็เรียนรู้ไปทีละนิดละน้อยนะครับหลายๆคลิป พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เอา เวฟ100ไปก่อนนะครับ เราคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ